สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านครับผมเดี๋ยวนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวานนท์สี่สิบห้านะครับเรามีรถดีรถสวยราคาถูกคัดสรรไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอนะก่อนอื่นนะครับลูกค้าเก่าก็จะทราบว่าผมเป็นคนทำรีวิวคลิปสดนะครับลูกค้านะฮะผมถ่าย take เดียวจบนะครับไม่มีการตัดต่อใดทั้งสิ้นนะครับแล้วที่สำคัญนะฮะรถผมได้มาสภาพแบบไหนผมแค่ล้างสีนะฮะและดูดฝุ่นนะครับเอามารีวิวภาพสดๆชัดๆให้ลูกค้าได้รับชมกันนะครับตำหนิมีตรงไหนผมแจ้งรายละเอียดตามความเป็นจริงทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวนี้เอาใจสายรถลุยอีกหนึ่งคันนะฮะลูกค้ากับ SUV นะครับกับ Mitsubishi Pajero นะฮะรถคันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะครับลูกค้ากับ Mitsubishi Pajero นะฮะรถคันนี้เป็นปี สองพันสิบ นะฮะลูกค้าเป็นตัว SUV นะครับเจ็ดที่นั่งนะฮะเกียร์ออโต้และที่สำคัญนะครับเป็นตัวท็อปสุด สามจุดสอง ดีเซลนะฮะดีเซลเป็นออโต้ four wheel นะฮะเป็น four wheel drive นะลูกค้าได้ชุดแต่งนะฮะแม็กสวยๆลาย วี ไอ พี นะครับพร้อมยางสภาพดีๆและบันไดข้างพร้อม rack หลังคานะครับลูกค้าพร้อม rack หลังคานะฮะและที่สำคัญนะครับรถคันนี้ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยจมน้ำนะฮะแก้มข้างแก้มหน้านะครับฝากระโปรงหน้าท้ายนะครับไฟหน้าไฟท้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นสีขาวมุกเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยกลับสีนะฮะตำหนิมีบ้างนะลูกค้าตำหนิมีบ้างนะครับแต่ถือว่าไม่เยอะนะแล้วที่สำคัญนะฮะผมจะเปิดราคาแบบสุดเร้าใจแล้วผมเปิดราคาต้นคลิปเลยนะฮะคันนี้ถ้าออกห้างใหม่ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะอยู่ประมาณล้านกลางๆนะฮะเพราะเป็นออโต้ four wheel เป็นตัวท็อปสุดนะฮะลูกค้าขายแค่นี้พอนะฮะขายที่พอ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มออกรถศูนย์บาทไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับลูกค้าต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพปริมณฑลนะครับจะซื้อสดผมลดให้นิดนึงนะรถทุกคันผมโอนให้ฟรีนะฮะแล้วก็ส่งฟรีถึงที่บ้านนะลูกค้าเดี๋ยวนี้มาดูงานบอดี้กันนะได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะครับลูกค้าตะเข็บต่างๆนะลูกค้าลองดูนะนะฮะเข้ามุมหมดนะซุ้มล้อต่างๆนะฮะยางเนี่ยยางคิ้วซุ้มล้อยังอยู่นะฮะ ยังอยู่นะบางคันยางพวกนี้เปื่อยแตกหมดนะฮะอันนี้ยางเดิมโรงงานนะครับยังอยู่นะฮะได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะฮะตะเข็บฝากระโปรงแก้มหน้าขวานะฮะเข้ามุมหมดนะฮะเพราะว่ารถไม่เคยแกะฝาไม่เคยแกะแก้มนะครับประตูก็ไม่เคยแกะนะฮะประตูองศาประตูเข้ามุมหมดนะฮะ นะทุกคลิปผมจะพาลูกค้ามาดูตรงนี้ฮะ ปาเจโร่เขาจะมีคิ้วประตูเนี่ยเขาจะมียางชั้นสองเห็นไหมฮะยังอยู่ครบนะไม่มีหลุดหายไปไหนนะครับ ยางชั้นสองยังอยู่นะฮะลูกค้าคิ้วนะฮะคิ้วกระจกหน้านะครับพวกคิ้วหลังคานะฮะชุดงานแหลกต่างๆพลาสติกยังไม่มีกรอบนะหลังคาแลกเกอร์ไม่มีเสียนะฮะ มีเสาอากาศนะครับเสาอากาศถอดออกไปเดี๋ยวผมเบิกซื้อให้ใหม่นะฮะเดี๋ยวซื้อใส่ให้นะฮะเสาวิทยุนะฮะลูกค้านะครับชุดงานแผงจิ้งหรีดนะ นะฮะ ยางชั้นสองนะฮะยังอยู่นะฮะชิดกระจกเป๊ะเลยนะฮะแผงจิ้งหรีดไม่มีแตกนะครับลูกค้านะกระจกเดิมโรงงานนะครับนะฮะกระจกเดิมโรงงานแล้วก็จะมีกันศาสตร์ตรงเนี้ยพอดีผมได้มาพอดีกันศาสตร์มันเก่านะฮะผมก็เลยให้เด็กแกะออกนะครับเดี๋ยวผมซื้อแถมให้ฟรีนะ กันสาดนี้เดี๋ยวผมเบิกศูนย์นะฮะเดี๋ยวผมซื้อของใหม่แถมให้ฟรีนะลูกค้านะฮะสีนี่บางมากนะครับนะฮะตำหนิมีตรงนี้บ้างนี่สังเกตดูนะครับ ขอบประตูเนี่ยอันนี้คือเป็นเรื่องปกตินะบางทีเปิดประตูไปโดนเสาบ้านโดนอะไรเงี้ยมีรอยเดี๋ยวผมไล่สีให้นะฮะเดี๋ยวผมแต้มสีให้ตรงนี้ให้ใหม่นะครับประตูยังแน่นนะฮะองศาประตูนะครับชายบนยันล่างเข้ามุมหมดนะครับ นะฮะชุดงานบันไดต่างๆพลาสติกยังดูดีนะครับ นะฮะเหล็กไม่มีสนิมนะลูกค้า เหล็กไม่มีสนิมนะยังดูดีนะครับ ประตูด้านหลังฝั่งขวานะฮะ องศาประตูกระจกเข้ามุมหมดนะครับ ซุ้มโป่งล้อด้านหลังขวานะฮะยางยังอยู่นะฮะอยู่ครบทุกด้านนะครับ นะครับ ซุ้มกันคนล้อด้านในอยู่ครบหมดนะฮะเดี๋ยวให้กล้องซูมดูตัวคัสซีนะฮะคัสซีไม่มีผุนะครับลูกค้า เจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างดีมากแล้วที่สำคัญนะครับได้แม็กลาย วี ไอ พี สวยๆเลยนะฮะแม็กหล่อมากนะเข้ากับรถสุดๆนะฮะ นะฮะแม็กจะเป็นขอบยี่สิบนะครับยางจะเป็นสองหกห้าทับห้าสิบนะครับลูกค้า นะฮะเดี๋ยวกำลังจะดูปียางอยู่นะครับ แต่ยางยังใหม่นะยางเป็นปียี่สิบสองนะครับเป็นเป็นปลายปีด้วยซ้ำนะดอกยางยังหนาอีกเป็นนิ้วนะฮะเกือบนิ้วเลยนะฮะ ยางใช้ได้อีกประมาณสองปีแล้วนะครับ กันชนท้ายนะฮะกิ๊บล็อกเข้ามุมหมดนะฮะเป๊ะเลยนะชุดชายล่างต่างๆนะฮะไฟนะฮะไม่มีด่างนะบางคันผมได้มาในไฟขึ้นลายงาคันนี้ไฟสวยกริบเลยนะฮะ เซ็นเซอร์ถอยหลังสี่ดวงอยู่ครบหมดนะครับ ชุดงานฝาท้ายนะครับคิ้วต่างๆโลโก้มิตซูนะครับปาเจโร่นะฮะชุดงานโครเมียมยังดูดีนะฮะกล้องถอยหลังยังอยู่ครบนะฮะกล้องถอยหลังทำงานได้ปกตินะครับ นะพอรถจะเป็นตัวเครื่องเล่นแล้วนะครับเครื่องเล่นนะฮะเจ็ดนิ้วนะครับ นะฮะ เดี๋ยวให้ดูชุดข้างล่างนะครับลูกค้าสังเกตดูนะ ชุดเพลาขับชุด อ่าคาซีข้างล่างไม่มีผุนะยางอะไรยังอยู่ครบนะฮะเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบหมดนะครับลูกค้า อยู่ครบหมดนะฮะ ใครได้ไปสภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากนะครับ มีไฟตรงนี้บิ่นนะฮะ อันนี้น่าจะโดนของอะไรที่ขนจากในรถนะฮะกระแทกนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนไฟข้างนี้ให้ข้างนึงนะครับ บิ่นไปนะฮะนอกนั้นยังดูดีนะฮะ นะฮะกิ๊บล็อกเข้ามุมหมดนะครับมีเปิดบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวไล่แต่งให้ใหม่นะฮะ เดี๋ยวไล่เก็บให้ใหม่กระจกเดิมทุกบานนะลูกค้า ซุ้มล้อด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับ ชุดงานขอบยางต่างๆยังดูดีทั้งหมดนะครับ เป๊ะเลยนะฮะ นะฮะซุ้มล้อด้านในก็ยังอยู่ครบชุดพลาสติกไม่มีแตกไม่มีลอกนะครับ ประตูเปิดปิดแน่นมากนะฮะแน่นทุกบานนะครับ คิ้วยางสวยทั้งสี่ด้านเลยนะฮะฝั่งนี้ก็ยังดูดีนะฮะยางชั้นสองยังอยู่นะครับ สี่ด้านรอหมดนะฮะ ก็จะมีตรงกันศาสตร์เดี๋ยวผมใส่ให้ใหม่นะครับชุดเหล็กหลังคาต่างๆพลาสติกลูกยางไม่มีกรอบไม่มีแตกนะครับ ยังดูดีทั้งหมดนะฮะ ตรงนี้มีจุดนิดนึงนะครับ ไม่มีบุบนะลูกค้าน่าจะประตูเปิดประตูไปเบียดอะไรเข้านะครับ เดี๋ยวผมแต้มสีให้นะครับ นะฮะเดี๋ยวแต้มสีให้นอกนั้นยังดูดีนะครับองศาประตูเข้ามุมหมดนะฮะ ยังดูดีนะครับ ซุ้มล้ออยู่ครบทุกด้านนะฮะซุ้มพลาสติกล้อชายล่างต่างๆนะครับ แม็กหล่อทุกด้านเลยนะหล่อทุกล้อนะฮะคือแม็กนะมีรอยบ้างนะลูกค้าอย่าซีเรียสนะฮะเนี่ยฮะ มันมีรอยบ้างแต่น้อยนะผมไม่ได้ทำให้นะครับ ปล่อยธรรมชาติเลยฮะแต่มันน้อยมากนะครับ น้อยมากนะครับ ข้างหน้านี้มีรอยเบียดให้อันนี้เดี๋ยวเก็บสีให้นะครับ นะฮะตรงนี้นะ ลูกค้าหลายท่านสงสัยนะว่าคุณเจทำไมไม่เก็บงานก่อนแล้วมาลงขายนะครับคือผมต้องแจ้งก่อนว่าผมอยากให้ลูกค้าได้เห็นรถที่ผมได้มาสภาพแบบนี้จริงๆนะฮะ แล้วเรื่องเรื่องทำสปารถอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมไปเก็บให้นะฮะฝากระโปรงหล่อมากชุดงานกระจังหน้าชุดโครเมียมยังดูดีทั้งหมดนะฮะโครเมียมไม่มีแตกนะไฟหน้ายังใสนะฮะไฟเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนด้วยนะครับมีตัดหมอกแท้โรงงานนะฮะ ซี่รังผึ้งต่างๆยังอยู่ครบทุกซี่นะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะฮะ นะฮะ เหมือนที่ผมแจ้งลูกค้าไปทุกคลิปเลยนะฮะคือผมอยากให้ลูกค้าได้เห็นรถสภาพแบบนี้จริงๆนะฮะสภาพเดิมๆจริงๆนะผมถึงทำรีวิวคลิปสดนะฮะแล้วเดี๋ยวเก็บงานเนี่ยผมเก็บให้อยู่แล้วนะครับตามที่ผมแจ้งแล้วผมพูดเสมอเงินทองหายากนะฮะผมเข้าใจลูกค้านะครับผมถึงทำคลิปวิดีโอแบบชัดๆแบบ Full เอช ดี นะเพราะว่ากว่าลูกค้าจะเก็บเงินมาซื้อได้นะฮะบางทีใช้เวลาหลายปีนะครับแล้วลูกค้าบางท่านของผมอะบางคนซื้อไปผมเปิดเต็นท์มาจะสิบปีแล้วนะ บางคนเนี่ยซื้อไปตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับรถคันนั้นยังอยู่นะฮะลูกค้าใช้นานนะครับ เหมือนที่ผมแจ้งนะครับแล้วผมส่งให้ฟรีถึงที่บ้านนะฮะลูกค้าส่งให้ฟรีนะฮะมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีด้วยนะครับ นะฮะ ชุดงานภายในนะครับมี multifunction พวงมาลัยนะลูกค้า มี multifunction พวงมาลัยให้นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ประมาณแสนเจ็ดกว่าๆนะฮะไมล์จะเป็นหน้าปัดสองชั้นแล้วนะครับจะเป็นตัวใหม่นะครับชุดงานคอนโซลต่างๆยังดูดีนะฮะไม่มีกรอบไม่มีแตกพวงมาลัยมีรอยบ้างเล็กน้อยนะ นอกนั้นชุดคอนโซลชุดปุ่มปรับช่องแอร์นะฮะยังดูดีทั้งหมดนะฮะเครื่องเล่นนะฮะมีจอให้นะครับหัวเกียร์ต่างๆไม่มีลอกนะฮะเกียร์โฟร์นะครับยังทำงานปกตินะฮะเบาะเป็นเบาะหนังเดิมนะลูกค้าอาจจะมีตรงนี้บ้างนะครับมีรอยย่นอันนี้เดี๋ยวผมซ่อมให้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนชิ้นให้นะครับ เปลี่ยนชิ้นให้นะฮะอันนี้คือเป็นสภาพเป็นเรื่องปกตินะฮะวันนี้ใช้ไปนานๆนะครับชุดพลาสติกชายพื้นต่างๆเดี๋ยวผมไม่ดูพรมพื้นนะฮะ พรมพื้นผมตีไปสะอาดมากนะขนาดผมยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะ นะสะอาดนะคลิปล็อกต่างๆนะฮะชุดงานพลาสติกต่างๆดูดีทั้งหมดนะครับแผงประตูนะครับชุดงานโครเมียมนะครับมือเปิดประตูนะฮะยังเงาวิ้งเลยนะฮะอาจจะมีร่องรอยตามมือพักข้างบ้างนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมทำสีให้นะครับ นอกนั้นยังดูดีทั้งหมดนะฮะแผงประตูไม่มีแตกไม่มีกรอบไม่มีบวมนะน็อตไม่เคยแกะนะฮะทุกจุดน็อตยังอยู่ครบหมดนะครับ น็อตยังอยู่ครบทุกดวงนะครับลูกค้านะฮะ สภาพค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ มันได้สีขาวด้วยนะครับซื้อไปใช้งานเลยเบาะหลังนี่แทบจะไม่มีร่องรอยแล้วลูกค้าแทบจะไม่มีร่องรอยนะสภาพโดยรวมถือว่ายังโอเคมากนะฮะฝ้าเพดานตีสะอาดเลยนะบางคันผมได้มาในฝ้านี่รอยเต็มคันนี้มีจอกลางให้นะครับ นะฮะมีจอกลางให้นะฮะ เบาะอาจจะมีรอยย่นบ้างนะฮะรอยย่นของหนังแท้นะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะนอกนั้นชุดงานพรมพื้นเนี่ยผมให้ดูนะฮะพรมพื้นสะอาดมากนะครับ เอี่ยมมากเลยนะฮะต้องขอขอบคุณลูกค้าเก่ามากๆนะครับที่ดูแลรถค่อนข้างสภาพสมบูรณ์มานะฮะ นะพอดีลูกค้าเอามาเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ไปนะครับชุดงานโครเมียมประตูด้านหลังนะฮะโอเคแล้วนะไม่มีร่องรอยเลยนะฮะสภาพสมบูรณ์นะฮะตะเข็บเดิมหมดนะฮะทุกจุดนะครับ ทุกจุดนะฮะเดี๋ยวดูฝากระโปรงท้ายนะครับ ฝากระโปรงท้ายนะฮะลูกค้า เบาะแถวสามเราสามารถพับได้นะครับ เราพับเบาะก็จะเรียบขึ้นไปนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตดึงขึ้นนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปข้างหน้าก่อนนะฮะ เด็กพับไว้นะครับ คือผมผมอยากให้เห็นสภาพของเบาะนะฮะโดยรวมนะครับ แป๊บนึงนะฮะ <coughs> เมื่อกี้ก็ลืมพับขึ้นนะฮะ แต่พรมกำมะหยี่ต่างๆลูกค้าสังเกตดูนะฮะสภาพยังดูดีนะครับยังใหม่นะ ถือว่าใหม่เลยนะฮะพรมกำมะหยี่ต่างๆเนี่ย เนี่ยฮะเบาะเราสามารถพับได้นะครับถ้าเราไม่ใช้เราก็เก็บขึ้นมาแบบนี้ได้นะฮะ ลูกค้านะครับ อันนี้ก็สามารถพับขึ้นนี้ได้นะครับพับให้เรียบได้นะฮะเอาไว้ขนของเนี่ยเป็นอเนกประสงค์นะข้างนู้นก็สามารถเปิดได้นะฮะเบาะก็จะเรียบทั้งหมดนะฮะเผื่อบรรทุกสินค้านะ อันนี้เบาะหลังดึงขึ้นแบบนี้นะครับดึงขึ้นแล้วก็ อันนี้เข้าไปแบบนี้นะครับเขาก็จะเข้าล็อกพอดีเห็นไหมฮะ เข้าล็อกเป๊ะเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ คือผมแจ้งก่อนนะครับเบาะหลังใหม่มากนะฮะ แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะครับ เบาะหลังใหม่สุดๆเลยนะฮะ ใช้คำว่าใหม่มากเลยก็ว่าได้นะฮะลูกค้า ผมใช้คำว่าใหม่มากเลยนะครับ ดึงตรงนี้นะครับแล้วก็งัดขึ้นนะฮะอันนี้ก็เอาขึ้นไปนะฮะให้ดูเบาะหลังนะครับใหม่มากนะครับ ตำหนิไม่มีเลยนะใช้คำนี้เลยนะฮะใหม่จริงๆนะครับ เบาะแถวสามนี่แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานนะฮะแต่เขตเดิมรอยอาร์คเดิมโรงงานนะครับน็อตฝาท้ายไม่เคยแกะนะฮะชุดงานต่างๆงานพลาสติกงานคิ้วต่างๆนะฮะยังกรอบยังดูดีทั้งหมดนะครับ ยังดูดีทั้งหมดนะบางคันเนี่ยพวกยางที่แตกหมดแล้วนะฮะ อันนี้ยังดูดีนะครับเนี่ยสภาพยังกริบเลยนะ ยังไม่มีแตกเลยนะครับลูกค้าสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับแผงประตูใหม่มากนะฮะ ชุดงานมือเปิดชุดงานโครเมียมไม่มีลอกนะครับอาจจะมีรอยตรงนี้นิดหน่อย นะฮะเดี๋ยวแต้มสีให้นะครับเดี๋ยวทำสีให้นะครับ เบาะก็เหมือนที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะฮะรอยแทบไม่มีนะ แตกฉีกขาดไม่มีนะฮะมีเฉพาะฝั่งคนขับนะฮะปีกหนึ่งปีกปีกล่างนะครับ ตรงนั้นโดยรวมยังโอเคนะฮะ นะฮะ แผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะฮะก็จะมีตรงนี้ที่สีมันหลุดไปนะครับ อันนี้เป็นทุกคันนะฮะปาเจโร่เป็นทุกคันนะครับเดี๋ยวผมทำสีให้ใหม่นะแต่ไม่มีแตกนะฮะชุดงานโครเมียมต่างๆยังดูดีแผงประตูยังไม่มีแตกไม่มีลอกนะครับงานคอนโซลช่องแอร์ต่างๆยังอยู่ครบทุกช่องนะครับ ช่องปรับแอร์นะฮะซี่ลวดต่างๆยังอยู่ครบนะฮะ ปีกเบาะต่างๆยังดูดีทั้งหมดนะฮะสภาพโดยรวมถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะครับลูกค้า นะฮะซื้อไปไปใช้งานได้เลยนะครับแล้วได้เป็นออโต้ four wheel ด้วยนะฮะเป็นตัวท็อปด้วยนะลูกค้าซื้อใหม่ล้านหกประมาณนี้นะฮะประมาณนะ นะยังไงก็คุ้มนะฮะซื้อมือสองหรือแค่สามแสนนี่คุ้มเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องยนต์เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ ทีเดียวติดนะครับ ทีเดียวติดนะฮะ ห้องเครื่องสะอาดมากนะฮะแล้วเครื่องยนต์เงียบมาก ลูกค้าสังเกตดูนะ แก้มต่างๆนะฮะเดิมหมดนะฮะแก้มคานหน้านะครับ วิธีดูของเครื่องหมดที่ผมแจ้งไปนะฮะลูกค้าดูจากชุดงานพลาสติกชุดท่อยางพวกนี้ฮะชุดสายไฟนะไม่มีกรอบเลยนะคือบางคันถ้าใช้งานหนักๆมาพวกนี้มันจะกรอบมันจะเปื่อยหมดนะฮะ อันนี้สภาพถือว่าสมบูรณ์น้ำมันเครื่องไม่มีหยดแม้แต่หยดเดียวนะฮะเครื่องแห้งสนิทนะครับ แผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานฝากระโปรงเดิมไปเก็บหน้าอยู่ครบหมดนะฮะ อยู่ครบหมดนะฮะลูกค้านะครับ นะขอบคุณมากๆที่ติดตามแล้วก็รับชมนะเดี๋ยวผมจะมีรถดีๆใหม่ๆสวยๆมาอัปเดตให้เห็นอยู่ตลอดนะฮะขอบคุณครับ